ของพีทไลฟ์แล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวสักสักสักพัก สักครู่ พร้อมนะครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนร่วมชาติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องมีเรื่องชี้แจงในประเด็น การบิดเบือนของ สื่อมวลชน ที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็น เรื่องการบิดเบือน การนำเสนอข่าวนั้น ผมขออธิบายให้กับ พี่น้องที่ รักและเคารพทั้งหลาย ที่สนับสนุน การทำกิจกรรม ของคณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชน เพื่อประเทศไทย ซึ่ง หลักการของคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยหรือคณะไทยไม่ทนนั้น หลักการเรามีเรื่องเดียวนั่นก็คือ นายก รัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องออกจากตำแหน่งโดยเร็วที่สุด คือให้ลาออกโดยทันที เรื่องนี้เป็นจุดยืนสำคัญของคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย เรายึดมั่นในหลักการนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักการนี้ไม่เคยเปลี่ยน แม้จะมีการกล่าวหาหรือโจมตีแต่หลักการของคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยก็ไม่เคยเปลี่ยน มีการใส่ร้ายมีการปล่อยข่าวลือว่า คณะสามัคคีประชาชน ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะหนุน ใครบางคนเป็นนายกรัฐมนตรี ในการต่อมาเมื่อเกิดความสับสนไม่เข้าใจของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเป็นองค์กรแนวร่วม กับคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยหรือคณะไทยไม่ทนเราเนี่ยมีจำนวนมาก เราก็ได้ยึดมั่นในหลักการอย่างชัดเจนนะครับ โดยคุณจตุพรพรหมพันธ์และผมก็ได้ยึดมั่นในหลักการนี้นั่นก็คือ นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกโดยเร็วที่สุด และเราก็ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใด ที่เราจะไปสนับสนุนเพียงแต่เรามีเงื่อนไขสำคัญ เงื่อนไขสำคัญนั่นก็คือ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ รัฐบาลใหม่ จะต้องรับเอาฉันทามติ ของประชาชนทั้งประเทศ ที่ไม่ยอมรับพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไปปฏิบัติ เงื่อนไขสำคัญที่เราวางไว้ก็คือหนึ่ง รัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้อง มีคำมั่นสัญญากับประชาชนอย่างชัดเจนเพราะฉันทามติของประชาชนได้ออกมาแล้วว่าหนึ่ง นายกคนใหม่รัฐบาลใหม่จะต้องแก้โควิดให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดกี่เดือน รัฐบาลใหม่ก็ต้องบอกมา นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ต้องบอกมา ข้อที่สองต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจ ให้เร็วที่สุด ไม่ให้ดิ่งหัวต่ำลงไปอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และต้องบอกด้วยว่าเศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัว ในระยะเวลากี่เดือน นายกคนใหม่ รัฐบาลใหม่ ต้องให้คำมั่นสัญญากับประชาชน และข้อที่สาม ปัญหาด้านการเมืองสำคัญที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญ ปี หกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการ จะต้องแก้รัฐธรรมนูญชุดนี้ ให้เป็นประชาธิปไตยให้เร็วที่สุด ตัดอำนาจสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนในการมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องตัดออกไปและต้องกำหนดระยะเวลาในการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จภายในกี่เดือน หลังจากนั้นรัฐบาลที่มาต่อจากพลเอกประยุทธ์ หรือนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจากพลเอกประยุทธ์ก็ต้อง คืนอำนาจให้กับประชาชนนั่นหมายถึงว่าจะต้องยุบสภาคืนอำนาจอธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติได้ตัดสินว่า นายกรัฐมนตรี คนที่เกิดจากรัฐธรรมนูญที่แก้แล้วเนี่ยจะเป็นใคร นี่คือหลักการที่เรายึดมั่นมาโดยตลอดและวันนี้องค์กรแนวร่วมก็เข้ามาร่วมกับคณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยหลากหลายองค์กรมาก ทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั้งนักเรียนอาชีวะทั้งกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งภาค เอ็น จี โอ ทั้งภาคเกษตรกรทั้งภาคกรรมกรเข้ามาร่วมกันเพื่อยึดมั่นในหลักการที่เราเสนอนั่นคือประยุทธ์ต้องออกไปโดยเร็วที่สุด วันนี้เราก็ไปทำกิจกรรม ที่ทำเนียบรัฐบาล เหตุที่คณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยต้องไป ทำกิจกรรมคือการแถลงการและยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลประยุทธ์อีกครั้ง หลังจากที่เราเนี่ย ไปมาหลายครั้งแล้ว แต่ประยุทธ์ก็ไม่นำพาที่จะเอาข้อเสนอการลาออกจากตำแหน่งไปพิจารณาเสียทีแต่ด้วยสถานการณ์เร่งด่วนวันนี้ ปัญหาโควิดทำให้พี่น้องประชาชนนี่เสียชีวิตจำนวนมาก ติดเชื้ออีกวันละเกือบหมื่นราย ขนาดว่า อย่าว่าแต่โรงพยาบาลไม่มีเตียงเลย เมรุสำหรับที่จะใช้เผาศพก็ แทบจะไม่มี นี่คือสิ่งที่มันเป็นภาวะเดือดร้อนที่สุด ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ เราก็เลยไปยื่นข้อเสนอ ที่ทำเนียบรัฐบาลว่าการประกาศกึ่งล็อกดาวน์แต่จริงๆก็คือการล็อกดาวน์ เพราะมีเคอร์ฟิวมีการจำกัดการเดินทางมากมาย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า รัฐบาลไม่มีมาตรการในการเยียวยาพี่น้องประชาชนให้เข้าใจและให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ในสถานการณ์ที่มันเดือดร้อนขนาดนี้ ข้อเสนอที่เราเสนอไปกับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ออกมาตรการทางกฎหมายให้มีการพักชำระหนี้ ทั้งหนี้ธนาคารทั้งหนี้ไฟแนนซ์ทั้งหนี้ผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบ้าน ให้มีการพักชำระหนี้ พักทั้งเงินต้น พัก ทั้งดอกเบี้ย ไม่ใช่ว่าพักการชำระหนี้แต่ดอกเบี้ยยังเดินอยู่อย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนี่เราก็ไปขอให้รัฐบาลทำ นอกจากขอให้พักชำระหนี้แล้วเรายังบอกว่าขอให้รัฐบาลประสานไปยังกระบวนการยุติธรรม นั่นก็คือ ศาลสถิตยุติธรรมนี่ให้หยุดการ ดำเนินการพิพากษาพิจารณาคดีเรื่องหนี้สินเรื่องทรัพย์สินหยุดยึดทรัพย์ประชาชนก่อน เพราะหากยึดทรัพย์ประชาชนไปแล้วเนี่ย ในสถานการณ์นี้จะเอาเงินไหนไปไถ่เอาเงินไหนไปผ่อน นี่คือสิ่งที่เราคิดถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เพราะเรื่องนี้คนที่มีอำนาจอยู่ตอนนี้นี่สามารถออกมาตรการทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพระราชกำหนดนี่ออกได้เลยนะครับหยุดการดำเนินมาตรการในกระบวนการยุติธรรมไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นี่คือข้อเสนอ เช่นให้ งดเก็บค่าน้ำค่าไฟไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจะห้าเดือนหกเดือน ก็ต้องทำ นี่คือมาตรการที่เราไปเสนอต่อรัฐบาลเพราะเราเห็นว่ารัฐบาลนี้เนี่ย มีแต่มาตรการล็อกดาวน์มีแต่มาตรการป้องกันแต่ไม่มีมาตรการเยียวยาที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน อย่างการจ่ายเงินเยียวยาคณะไทยไม่ทนก็บอกว่าต้องได้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่ใช่ จ่ายเงินเยียวยาแบบชิงโชคอย่างที่ผ่านมา อย่างกรณีวัคซีนเราก็บอกให้เลิกผูกขาดวัคซีนเปิดเสรีนำเข้าวัคซีน เปิดเสรีนำเข้า อุปกรณ์ตรวจเชื้อโควิดต่างประเทศขายสี่สิบบาททำไมประเทศไทยต้องซื้อ ชุดละสี่ร้อยบาทนี่คือเรื่องที่เราไปบอกกับรัฐบาล นอกจากนั้นยังบอกให้งดเว้นการเก็บภาษีเรื่องวัคซีนเก็บภาษีนำเข้าอุปกรณ์เกี่ยวกับการตรวจโควิดหรืออุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาโควิด นั่นคือการไปบอกให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ประชาชนต้องการ แต่ท่านทั้งหลายครับ มันก็ยังมีการบิดเบือนที่ต้องมาอธิบายเพราะว่ามีคนสอบถามเรื่องนี้มามาก เนื่องจากว่า เมื่อคณะไทยไม่ทนไปที่ทำเนียบรัฐบาลนั้น ธรรมดาครับก็ต้องมี สื่อมวลชน มาทำข่าว ผมก็จะยกกรณี สื่อมวลชนสักสองสามสื่อ เพื่อมาเปรียบเทียบว่ายังมีสื่อบางสื่อ ที่ทำตัวบิดเบือนนะเรื่องนี้อยากให้หยุดหรือยุติ การทำตัวเป็นหนังสือพิมพ์ดาวสยาม ในอดีตซึ่งปลุกปั่นให้พี่น้องประชาชนสับสนเกิดความโกรธแค้นและกลายเป็นปัญหาทางการเมืองและนำไปสู่โศกนาฏกรรม ท่านทั้งหลายครับยกตัวอย่าง เราไปวันนี้ มติชนออนไลน์ก็พาดหัวข่าวครับนี่ผมให้ดูให้ดูชัดๆนะครับ ก็ พาดหัวข่าวตามที่สื่อมองเห็นนะครับ เพราะเรามีแถลงการและคำสัมภาษณ์ พาดหัวข่าวไทยไม่ทนบุกทำเนียบ โวยรัฐบาลค้าความตายประชาชน จี้บิ๊กตู่ ฟังเสียงคนไทยไขก๊อกลาออกเสียที นี่ครับ ก็คือตรงตามที่เราไปเสนอเลยวันนี้หยุดค้าความตายนะครับ อย่างไทยรัฐนะครับ ไทยไม่ทน ตบศีรษะสแตนดี้บิ๊กตู่ จี้ต้อง ล็อกดาวน์ค่าน้ำค่าไฟ นี่ด้วย นี่ก็ชัดเจนครับ อธิบายชัดเจนในข้อเสนอของเรา แล้วก็เป็นภาพกิจกรรม ที่มีการ มอบหนังสือให้กับสแตนดี้หรือหุ่นภาพจำลองของประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องจากว่าเรายื่นหนังสือให้พลเอกประยุทธ์หลายครั้งแล้วแต่หนังสือนี้ไม่เคยถึงจึงมายื่นให้กับ ภาพของพลเอกประยุทธ์ และจริงๆวันนี้นะครับก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ ทำงานอยู่ที่สำนักงานร้องทุกข์เลยจึงต้องไปยื่นหนังสือให้สแตนดี้ ของประยุทธ์ข้างทำเนียบรัฐบาล มาดูแนวหน้านะครับ แนวหน้าก็พาดหัวข่าวตรงนะครับ ไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟ ไทยไม่ทนจี้นายกเร่งมาตรการอุ้มช่วยประชาชนพักชำระหนี้ไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟ ชัดเจนครับ ก็เป็นไปตามที่เราได้แถลง ในแถลงการและตามคำสัมภาษณ์ของคณะไทยไม่ทน ไม่ได้บิดเบือนว่าไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น มาดูสื่อ อย่างมัด อย่างผู้จัดการออนไลน์นะครับ นี่ข่าวการเมือง พาดหัวนะครับไทยไม่ทน ยื่นหกข้อเรียกร้อง ช่วยแก้โควิด แถมแบกสแตนดี้บิ๊กตู่มารับหนังสือ นี่ก็คือการพาดหัวข่าวที่เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับในเนื้อข่าวก็ระบุชัดว่าให้ลาออก ทำไม่ได้ให้ลาออก ในขณะที่เป็นนายกอยู่เนี่ยไม่บอกให้นายกทำก็ไม่รู้ว่าจะบอกให้ใครทำเพราะตอนนี้ประยุทธ์เป็นนายกอยู่ แต่ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ มวลชนก็สงสัยและก็สอบถามมาจำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะรู้จักมักคุ้นกัน แต่เมื่อไม่ถูกต้องผมก็ต้องตำหนิ อย่างกรณีไทยโพสต์ พาดหัวข่าว ซึ่งผมถือว่าเป็นความจงใจจะบิดเบือนนะครับเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่า ถ้าหากว่าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หรือไทยโพสต์ออนไลน์เนี่ย ยังมีมาตรฐานที่ไม่ได้เหมือนฐานันดรสี่เนี่ย หนังสือพิมพ์มันก็ไม่ต่างจากกระดาษ ห่อกล้วยแขกนะ พาดหัวข่าวซะ ไม่ตรงกับเนื้อหาที่อยู่ในข่าวเลย พาดว่าอ้าว ไทยไม่ทน ให้ลุงตู่อยู่ต่อ ยื่นหกข้อช่วยเหลือประชาชนเร่งด่วนจนกว่าโควิดจะคลี่คลาย ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ การที่เราไปยื่นข้อเรียกร้อง ต่อประยุทธ์จันทร์โอชา ในวันนี้เพราะมีนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา อำนาจทางกฎหมายจากพระราชกำหนดฉุกเฉินที่รวบมาสามสิบเอ็ดฉบับ อำนาจบริหารในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีก็สามารถที่จะออกพระราชกำหนดในวันนี้ได้ตามหกข้อเรียกร้องของเราไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกเบี้ย ขอให้ระงับการพิจารณาคดีเรื่องหนี้สินของประชาชนในกระบวนการศาลยุติธรรมให้ชะลอไปก่อน หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเรื่องวัคซีนเรื่องชุดตรวจโควิด ให้มีราคาที่ถูกลง ต่างประเทศขายสี่สิบบาทของเราขายสี่ร้อยให้งดเก็บค่าน้ำค่าไฟประชาชน มันไม่ได้เกี่ยวเลยกับการขอให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ เงื่อนไขก็คือหากพลเอกประยุทธ์ ชีวิตประชาชนคุณก็สามารถออกพระราชกำหนดวันนี้ได้เลย คุณเคยออกพระราชกำหนดคุณเคยออกประกาศตอนตีหนึ่งก็ทำไมไม่ทำให้พี่น้องประชาชนวันนี้ล่ะครับ ทำวันนี้เลย แล้วคุณทำแล้ว คุณออกไปก็ได้ลาออกไปเลยรัฐบาลใหม่ก็ต้องปฏิบัติตามพระราชกำหนดที่พลเอกประยุทธ์ทำอยู่แล้ว คำว่าจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนั้นไม่ได้สื่อความหมายใดๆให้ ลุงตู่อยู่ต่อเลย คือเราจี้ไปเพื่อที่จะบอกพลเอกประยุทธ์ว่าถ้าคุณยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในปัจจุบันคือวันนี้เนี่ยเวลานี้เนี่ยคุณต้องทำเพื่อประชาชน ไม่ใช่ว่าคุณทำงานในภาวะเร่งด่วนแต่คุณหยุดเสาร์อาทิตย์ เรื่องพิจารณาอย่างเร่งด่วนคุณขอเวลา ประชุมครม.ก่อนให้คณะกรรมการประชุมอีก สามสี่ วันถึงจะมาพิจารณา ท่านทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่ผมจะต้องกล่าวเตือนสติสื่อมวลชน วันนี้ต้องยอมรับความจริงครับ ความชอบหรือไม่ชอบ นายกรัฐมนตรี เราไม่สามารถ ที่จะไปบอกใครได้หรือชักนำชักจูงใครได้ แต่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นก็คือการรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างมีสามัญสำนึก เราไม่ควรที่จะใช้วิธีการใส่ร้ายหรือรับงานอย่างนี้มา เรื่องอย่างนี้นะครับ มันมีแต่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียในตัวของคนที่ทำเอง ความเป็นฐานันดรสี่ ที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ยกเป็นอีกสถานะหนึ่งของคนในสังคมให้กับสื่อมวลชนนั้นควรที่จะทำหน้าที่ด้วยความตรงไปตรงมาไม่ควรที่จะบิดเบือน ไม่ควรที่จะไปทำงานเพื่อสนองต่อกลุ่มที่อยู่เบื้องหลัง จะเป็นหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มที่กำลังพยายามที่จะหนุนประยุทธ์หรือพยายามที่จะบ่อนเซาะทำลายการเคลื่อนไหวของ พี่น้องประชาชนที่มาอย่างบริสุทธิ์ใจอย่างกลุ่มไทยไม่ทนหรือองค์กรแนวร่วมเนี่ยผมบอกว่าเลิกเสียเถอะครับ เพราะยังไงวันนี้เนี่ย คนที่ไม่ทำหน้าที่ ด้วยความซื่อตรงต่อวิชาชีพตัวเองนั้น ประชาชนไม่ให้โอกาสครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกร้อง ความซื่อตรง หรือเรียกร้องสามัญสำนึกจากกลุ่มคนที่มีวิสัย หรือมีเป้าหมายในการรับใช้เผด็จการโดยไม่เห็นแก่ ชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างไร แต่ผมก็จำเป็นจะต้องอธิบายให้กับมวลชนได้รับทราบว่าสิ่งที่พาด อยู่ใน หัวใหญ่ ของ ไทยโพสต์วันนี้ ผมถือว่าเป็นการบิดเบือนอย่างจงใจ ใส่ร้าย ให้การเคลื่อนไหวของประชาชนในการที่จะขับไล่ประยุทธ์นั้น เกิดความไขว้เขว ไม่มีประโยคใดเลยไม่มีคำใดเลยที่ขอให้ ประยุทธ์ อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปจนสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายไม่มีครับ ในคำแถลง ก็ไม่มี ในคำสัมภาษณ์ก็ไม่มีนี่คือสิ่งที่เรายืนยันดังนั้น จึงอยากจะบอกกับ หนังสือพิมพ์โดยเฉพาะไทยโพสต์นะครับ ควรที่จะ คิด ควรที่จะ รู้จัก การทำหน้าที่ที่ตรงไปตรงมา การบิดเบือนนั้น เขาไม่เรียกว่า สื่อมวลชนนะครับ แต่เขาเรียกว่า หน่วยโฆษณาชวนเชื่อ ถ้าหากจะอ้างว่า เราเป็นสื่อมวลชนก็ควรทำแบบสื่อมวลชนแต่ถ้าอยากจะบอกว่า เป็นหน่วยโฆษณาชวนเชื่อ ของรัฐบาลกึ่งเผด็จการของประยุทธ์ก็ควรที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนตรงๆเลยว่า เราคือหน่วยโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลในระบอบประยุทธ์รัฐบาลเผด็จการประยุทธ์ให้เรามาเป็นหน่วยโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้ประชาชนเชื่อ เรื่องนี้ต้องขอบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่า ในฐานะ ที่ ทำหน้าที่อธิบาย การเคลื่อนไหวของ องค์กรภาคประชาชนอย่างไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย เราจะได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ตรงกันว่า เรา ไม่ได้ ขอให้ประยุทธ์อยู่ต่อจนสถานการณ์โควิดคลี่คลาย เราต้องการให้ประยุทธ์ลาออกโดยทันที เพราะประยุทธ์คือความล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิด ประยุทธ์คือความล้มเหลวในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ประยุทธ์คือความล้มเหลวในการแก้ปัญหาทางการเมืองประยุทธ์คือต้นเหตุของความแตกแยกของคนในสังคมและประยุทธ์คือภัยพิบัติของชาติ เราต้องกำจัดภัยพิบัติของชาติที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาให้เร็วที่สุดนี่คือภารกิจของเราครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับที่ได้รับฟังและถ้ามีโอกาสก็แชร์ไป ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับวันพรุ่งนี้ เวลา สิบสามนาฬิกา คณะ ไทยไม่ทนจะไป ยื่นหนังสือถามเหตุผลของพรรคประชาธิปัตย์ว่า ทำไมพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่ลาออกจากการร่วมรัฐบาลพรุ่งนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมงณที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนวันพฤหัสนะครับ บ่ายโมงตรง สิบสามนาฬิกานะครับย้ำอีกครั้ง ไปยื่นหนังสือขอให้พรรคชาติไทยพัฒนาถอนตัวอยากทราบเหตุผลว่าทำไมไม่ถอนตัว ที่ที่ทำการพรรคชาติไทยพัฒนา ส่วนในวันเสาร์นะครับเราก็สนับสนุนคาร์ม็อบนะครับที่พี่น้องชาวพัทยาจัดโดยมี คุณวันเฉลิมนะครับตัวแทนคณะ ไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยที่อยู่พัทยาก็ได้ประสานงานเพื่อให้กิจกรรมของพี่น้องประชาชนนั้นประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่เรามาบอกกับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณก็มาทำหน้าที่อธิบายเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจว่าจุดยืนของคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยคือ ไม่ยอมให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อแม้แต่วินาทีเดียววันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ